สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าคิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าไกด์ไลน์เท่านั้น อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง จะสิ้นปีแล้ว ความรักของคุณจะดีจะร้ายอย่างไร เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้10ดาบ The Moon 4ดาบ 9ถ้วย 4ไม้เท้า High Priestess 5ดาบ 7ไม้เท้า 1ดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ The Tower นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าคุณ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ มีหลากหลายปัญหาเข้ามาพร้อมๆกันนะ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาประดังประเดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว การงานการเงินนะคะ หรือว่าคนรอบข้าง มองว่าช่วงนี้คุณพยายามที่จะมีสติ แล้วก็พยายามที่จะอดทนอดกลั้นนะคะ ในบางครั้งคุณก็อ่อนอกอ่อนใจนะคะ มองว่าคุณอ่อนแอมากเลยนะในช่วงนี้นะคะ ในบางครั้งมีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ เหมือนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังมาก็ได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีปัญหาที่บล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยง้อกันนะคะ ต่างคนต่างอาจจะมีทิฐิมีอีโก้ ว่าได้ไพ่10ดาบนะ มองว่าปัญหาล้อมรอบเลยนะคะ คุณก็พยายามอดทนอดกลั้น และพยายามที่จะใช้ความดีเพื่อชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ แต่อันเนี้ยเรามาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น อุปสรรคปัญหาของคุณเป็นเพราะอะไร มองว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหันหลังให้กันนะคะ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั่งกอดเข่าเจ้าจุกนะคะ มีความเงียบเหงา แต่อีกฝ่ายหันหลังให้นะคะ ไม่ใยดีเลยนะคะ เหมือนกับว่าไม่มีความรักให้กัน หรือหมดรักหมดใจ หรือเหมือนกับว่าอยู่ไปวันๆนะคะ ไพ่เดอะมูนขึ้นนะ เหมือนกับว่าอีกคนหันหลังให้ แต่อีกคนนั่งกอดเข่าเจ้าจุก มีแต่ความเศร้าโศกทุกข์ใจนะคะ หมดอาลัยตายอยากเลยสำหรับภาพไพ่ใบนี้นะคะ นี่คือปัญหาอุปสรรค อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกัน มีปัญหาที่ขัดแย้งกันไปนะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดกันก็มีความเป็นไปได้นะคะ มองว่าเหงาๆนะ มีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ถึงแม้ว่ามีคู่แต่ก็อยู่กันไปวันๆนะ แต่อันนี้มาดูซิว่า สิ่งที่คุณคิดเอาไว้คิดว่าความรักจะเป็นเช่นไร มองว่าได้สี่ดาบ ความรักของคุณที่คิดเอาไว้อะอยากมีความรักที่ดีมีความราบรื่นนะคะ แต่ไพ่เหมือนกับว่ามีความเงียบเหงานะ ต่างคนต่างเงียบใส่กันนะคะ หรือคุณคิดว่าอยากจะหยุดพักเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเหนื่อยมามากแล้วอะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ ความรักในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าสี่ดาบมีแต่ความเงียบงันนะคะ ไม่หวือหวาหวานแหววเหมือนเมื่อก่อนนะ บางคนอยากจะหยุดพักเกี่ยวกับความรักนะคะ เว้นระยะห่างเกี่ยวกับความรักก็มีความเป็นไปได้ ส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่ารักกันดีนะ มีความแฮปปี้นะคะ เห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ มีความสุขสบายในชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวนะคะ มีความเป็นอยู่ดี มีความสุขนะ สำหรับอดีตที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะคะ แต่มีปัญหาในปัจจุบัน ส่วนสิ่งที่คุณต้องการความเข้าใจเห็นอกเห็นใจอยู่กันเป็นคู่ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ หรือมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้า คุณต้องการสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตความรักนะคะ อยากอยู่กันเป็นคู่ อยู่ด้วยกันนะคะ เคียงข้างกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขนะคะ คุณอยากให้เขาอยู่เคียงคู่เคียงข้างของคุณตลอดไปนะคะ นี่คือความต้องการของคุณ ส่วนด้านอนาคตนะคะ มีความเงียบเหงานะ เหมือนกับว่า เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะ ไพ่ใบนี้นะ เหมือนกับว่ามีความสุขแต่สุขไม่สุดนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หรือว่าคนคุยๆอ่ะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจ แต่ก็เหมือนกับว่า อาจจะไม่ถูกใจคุณ หรือเขาคนนั้นยังไม่ดีพอสำหรับคุณก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยๆนะคะ มองว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะ เหมือนกับว่าคนที่ดีก็ไม่ได้ คนที่ได้ก็ไม่ดีนะคะ คุณไม่ค่อยมีความสุขที่แท้จริงเท่าไหร่ หรือชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวของคุณ อาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาหรือว่าณปัจจุบันนี้อาจจะมีการสร้างภาพเพื่อให้ดูดีมีความสุขนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ภายในชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวมีแต่ความทุกข์มากกว่านะคะ เหมือนกับว่าคู่หรือว่าคนรักของคุณไม่ค่อยสนใจใส่ใจคุณเท่าไหร่นะคะ ปล่อยให้คุณคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองมากกว่านะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวล่ะ กลัวความรับผิดชอบมากมายนะคะ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายอาจจะเห็นแก่ตัวนะคะ เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบนะ ทิ้งปัญหาให้คุณต้องแก้ไขแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่า5ดาบหมายถึงความพ่ายแพ้เกี่ยวกับความรักชีวิตคู่ อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าในหลายคนอาจจะถอดใจเกี่ยวกับความรักแล้วก็ได้นะคะ คุณกลัวว่าจะมีปัญหาตามมาอีกมากมายนะ ไม่รู้จักจบจักสิ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ว่า คุณจะพยายามที่จะเข้าใจคู่หรือว่าคนรักของคุณนะคะ คุณพยายามทำดีเพื่อเขา เพื่อเอาชนะใจเขานะคะ แต่มองว่าไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยนะ เขามองข้ามความสำคัญของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นความว่างเปล่าสำหรับเขานะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าท้อแท้จนถอดใจ แต่คุณก็พยายามจะทำต่อไปนะคะ คุณเชื่อมั่นในความดีของคุณนะ ว่าจะเอาชนะใจคู่ของคุณได้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าจะก้าวข้ามกับปัญหาได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะ คุณจะพยายามฝ่าฟันปัญหานั้นๆไปให้ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมีคู่ที่มีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ยังผูกพัน มีพันธนาการที่ต้องคอมมิตเมนต์กัน หรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ บางคนอาจจะทนอยู่เพื่อลูกก็ได้นะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อลูกเพื่อเต้า ส่วนสิ่งที่คุณได้รับล่ะเป็นเช่นไร จะเป็นไปตามที่คุณคาดการเอาไว้ไหม ไพ่ได้ Tower นะคะ มองว่า ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปนะคะ ไม่ง้อกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ คุณและคู่หรือว่าคนรัก อาจจะมีทิฐิมีอีโก้นะคะ ไม่ค่อยง้อกัน และมีปัญหาที่ไรก็ขับไล่สายส่งนะคะ คุณอาจจะขับไล่เขาก็ได้ จะไปไหนก็ไปให้พ้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ไม่ง้อเขา คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนเขาเองก็ง้อคนไม่เป็นก็มีความเป็นไปได้ ก็เลยกลายเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งรุนแรงนะคะ หรือบางคนอยู่ด้วยกันก็อย่างที่บอกนะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ มีความทุกข์มากกว่า หรือมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้นะคะ มันความทุกข์ที่เก็บเอาไว้ในใจนะคะ ในบางครั้งคุณก็ไม่อยากบอกใครนะ แม้แต่คนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ กลัวว่าเขาจะมีความทุกข์เช่นเดียวกับคุณ หรือว่ามีความห่วงใยกับคุณนะคะ ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยนะคะ มองว่าช่วงนี้หลายๆคนพยายามที่จะเอาใจใส่ดูแล take care กัน หรือไม่ก็พยายามที่จะหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ หรือบางคู่บางคนถ้าทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไป ก็ขอให้หันหน้ากลับมาปรับความเข้าใจนะคะ พยายามนึกถึงคุณงามความดีของกันและกันเอาไว้นะคะ จะได้อยู่ดีมีความสุขต่อไป ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยให้สู้ๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่ เป็นโสดล่ะ เป็นโสดพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่ายังไม่มีใครเข้ามาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ควรเปิดใจไหม เพราะว่าภาพไพ่พื้นฐานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่เรามาดูซิว่าถ้ามีเข้ามาจะเป็นลักษณะแบบไหน เราก็มาลุ้นสำหรับคนโสดกันเลยนะคะ ได้9ไม้เท้านะคะ ได้3ดาบนะคะ แล้วก็ Tower นะคะ มองว่าคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่อยากเปิดใจ แนะนำว่า ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะ เพราะว่า9ไม้เท้า3ดาบ Tower ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถึงมีเข้ามาก็มีแต่ปัญหามากกว่า หรือเขาคนนั้นน่ะ อาจจะนำปัญหามาให้คุณน่ะ มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเครียด มีแต่เรื่องเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่านะคะ ความรักไม่ก้าวหน้า ถ้ามีเข้ามาก็ไม่ดีนะคะ อาจจะเจอคนที่มีคู่มีครอบครัว หรือเขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้าคนเราถ้ามีคู่ ยังไงก็ต้องมีเข้ามาสักวันนะคะ และก็จะต้องเป็นคนที่ดีมีศีลเสมอกันนะคะ ไม่ต้องรีบนะ รักตัวเองอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ ทำงานเก็บเงินนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิไพ่สรุปนะคะไพ่สรุป ว่ามีคำแนะนำอะไรคำเตือนอะไรที่ต้องระมัดระวัง หรือปัญหาที่เกิดเป็นเพราะอะไรนะคะ จะมีหนทางแก้ไขหรือว่ามีไพ่แนวทางออกที่ดีหรือไม่อย่างไรนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ ออราเคิลใบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งการจบสิ้นนะคะ การจบการจากลานะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะสำหรับบางคนที่มีปัญหานะคะ เหมือนกับว่าจะมีความยุ่งยากตามมาในภายหลังนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่ตกลงกันไม่ได้ เคลียร์ใจกันไม่ได้นะคะ หรือเป็นปัญหาที่คลากระซังยืดเยื้อกันมานานนะคะ เป็นปัญหาสะสม หรือว่ามีความทุกข์มีความเครียดสะสมนะคะ และไพ่ใบนี้บางคนเป็นคู่เป็นครอบครัว รักภายนอกอาจจะดูรักกันดีนะคะ ออกสังคมงานเลี้ยงงานสังสรรค์มีเพื่อนพบปะผู้คนนะคะ อาจจะเหมือนกับว่ารักกันดี มีการเอาใจใส่ แต่จริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับว่ามีความเบื่อหน่ายนะคะ ไม่ค่อยพออกพอใจเท่าไหร่เห็นไหม เหมือนกับว่าถึงจะอยู่ในสังคมก็ตาม แต่ก็เหมือนเป็นการสร้างภาพมากกว่านะคะ เป็นการสร้างภาพให้ดูดีเหมือนมีความสุขนะคะ กลับถึงบ้านถึงช่องก็ไม่มองหน้ากันเลยสำหรับบางคนนะคะ แต่อยู่ภายนอกกับเพื่อนกับฝูงเหมือนกับว่ายิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะ เหมือนมีความสุขหวานแหววเพื่อให้คนอิจฉานะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะภายในครอบครัวหรือว่าคู่ อยู่กันไปวันๆนะคะ และไพ่ใบนี้บางคนอาจจะมีลูกมีเต้านะคะ หรือว่ามีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ยังต้องห่วงใย ก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องรักษาสถานะครอบครัวเอาไว้ หรือว่ารักษาสถานะสถาบันครอบครัวเพื่อให้ลูกได้มีพ่อแม่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ และไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่า ความรักของคุณน่ะ ไม่ค่อยรับฟังปัญหาอะไรนะคะไม่ว่าคู่หรือว่าคนรักจะพยายามพูดคุยคุณก็ไม่ยอมรับฟังปัญหาของเขานะคะเหมือนกับว่าตัวใครตัวมันน่ะ หรือ บางคนก็เหมือนกับว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างตัดสินใจจะเอายังไงดีนะความรักครั้งนี้จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้คุณสองจิตสองใจนะคะ ยังลังเลใจไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีนะยังไม่สามารถที่จะ เริ่มต้นที่ดีต่อกันได้หรือว่าตกลงปรงใจกันได้แต่คุณก็ต้องอยู่ต่อไปนะเหมือนกับว่าคุณและคู่หรือว่าคนรักยังมีคอมมิตเมนต์ที่ดีต่อกันนะคะมีพันธนาการร่วมกันบางคนอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะเกี่ยวกับการเงินการทองธุรกิจที่ทำร่วมกัน เอกสารสัญญานะคะที่ตกลงร่วมกันนะคะหรือไม่ก็มีความผูกพันเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับเต้านะคะ ก็ยังถือว่ายังสามารถที่จะไปต่อได้นะ รักษาสถานะครอบครัวเอาไว้นะคะหรือว่ารักษาสถานะความรักความสัมพันธ์เอาไว้ได้นะคะ และไพ่ใบนี้บางคนก็อาจจะเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันนะคะเห็นไหมบางคนอาจจะรอคนรักให้กลับมานะรอแล้วรออีกเขาก็ยังไม่กลับมานะคะก็มีแต่ความเบื่อหน่ายเห็นไหมเหมือนผู้ชายคนนี้นั่งหลับเลยนะคะรอจนหลับอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่มีเวลาให้กันหรือว่าขาดติดต่อกันไปนะคะ เป็นเพราะว่าต่างคนต่างฝ่ายอีโก้นะคะเหมือนกับว่าไม่ง้อกันหันหลังให้กันหรือมีปัญหาขัดใจกันไปนะคะ และไพ่ใบนี้มองว่าก็ยังมีจิตใจที่ผูกพันกันอยู่นะถ้าเขาจะกลับมาก็มีโอกาสที่ดีนะคะแต่แม่หมอก็ต้องบอกว่าถ้าคู่หรือว่าคนรักของคุณกลับมา ก็กลับมาเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ไม่ได้มั่นคงถาวรอะไรนะ ความรักในครั้งนี้ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนยังไม่มั่นคงในความรักนะคะ กลับมาก็จริงแต่ก็อาจจะมาเพียงแค่ประเดี๋ยวประดาวนะคะเดี๋ยวเขาก็ไปเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเป็นไพ่ความรักแบบเด็กๆหรือว่าเป็นเรือกระดาษนะคะยังไม่มั่นคงเกี่ยวกับความรักของคุณเท่าไหร่ยังเอาแน่นอนแน่ใจไม่ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มองว่าในหลายคนน่ะ อาจจะฝันนะคะอาจจะฝันละเมอเพ้อพบนะว่าจะมีความรักที่ดีอยากมีคู่ที่ดี บางคนอาจจะมีการวางแผนมีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะแต่มันก็เหมือนเป็น ความฝันอยู่นะยังไม่เป็นความจริงนะคะ และไพ่ใบนี้มองว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นไพ่จัดเมนต์นะคะ เป็นไพ่แห่งบาปบุญคุณโทษนะถ้าคุณทำดีคิดดีก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความดีของคุณนะเพราะว่าทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ และอย่าทุกข์อย่าจมปักกับ ความผิดหวัง หรือว่า อย่าจมปักกับ ความทุกข์ในใจนะคะขอให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะคุณยังมีสิ่งดีๆรออยู่นะขอให้คุณ รักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็พยายามทำใจ ให้เป็นอิสระนะคะ เปิดใจให้กว้างๆนะคุณยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะยังมีโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตคุณนะคะ ขอให้คุณพยายามอดทนอดกลั้นนะคะ รอวันที่ดีสำหรับคุณต่อไปนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ขอให้มีวันที่ดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจหรือว่ามีอะไรต้องการคอมเมนต์ก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะคะแม่หมอก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ